ภูศรีจันทร์ เด็กหญิงณัฐนิชา ศรีประจวบ เด็กหญิงวันสา แซ่ลี และเด็กหญิงข้าวหอม ประสิทธิ์สรรค่ะ
ขบวนพาเหรดโรงเรียนแรกนะครับ เป็นของเจ้าภาพโรงเรียนเมืองเชียงขวัญ นำโดยท่านผู้อำนวยการพัชราภรณ์ เงางามนะครับ อัตลักษณ์ของโรงเรียนรักความเป็นไทย ใส่ใจความพอเพียง ผลงานเด่นของสถานศึกษานะครับ รางวัลเหรียญทอง รางวัลยอดเยี่ยมประเภทประถมศึกษาขนาดเล็กด้านวิชาการ โอเดนอวอร์ด ประจำปี 2566 67 นะครับ คนมีป้ายโรงเรียนนะครับ เด็กชายราชนาพระอาจเลิศ เด็กหญิงวราพร จันทพัฒน์นะครับ ดรัมเมเยอร์นะครับ เด็กหญิงพัชราภรณ์ นาวิเศษนะครับ คนอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เด็กชายสังฆใจมนตรี คนอัญเชิญพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระราชินี เด็กหญิงพุทธธิดาจันทร์
ค่ะ ต่อกันที่นะคะ ตามมาติดๆ ค่ะ ส่วนโรงเรียนบ้านชีถล่มไผ่ล้อมค่ะ ผู้บัง